กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุภูสุคนนะจ้าไอวีพาเลาะ LIFESTYLE มื้อนี้เลาะทงเลาะทา มาพ้อสะระแหน่อีกแล้วพี่น้องสะระแหน่อันนี้อีหยังว่า Schokolade Minze ว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะถ้ายายวีเอ่ยชื่อบ่ผิดนะนี่ทุกคนเห็นบ่ นี่จ้า สงสัยมีคนเอามาถิ่มอยู่ป่าละเมาะนี่ทุกคน มันไอ้นี่อะไรนะเขาเรียกอะยายวีเคยเก็บไปแล้ว ยายวีเคยเก็บอันธงสะระแหน่ใกล้กันเลยจ้านี่เห็นบ่ งามมากเลยนะทุกคน นี่จ้าเห็นบ่ เอาไปเฮ็ดชาก็ได้ทุกคนใส่เพีย ลำต้นมันขึ้นมาสูงบักในหนึ่ง ยายวีก็บ่เคยเห็นจักเที่ยนะทุกคนสะระแหน่เนี่ย เพิ่งเห็นปีแรกจ้าแต่ว่าปีตอนเห็นมันน้อยๆอยู่ทุกคนเห็นบ่ เนี่ยงามมากเลยนะ ลาใบดานะ งามมากเลยทุกคนอยู่ต้นติดต้นตีนตุ๊กแกไปงามคักงามแน่เพีย เก็บไปกินกับขนมเส้นจักหน่อยเนาะทุกคนเนาะเพีย อ่อนงามมากพี่น้อง สะระแหน่ข้างทางเลยทุกคน เพีย ธงมันกับที่ว่าสะระแหน่ป่าก็ใกล้ๆกันนะทุกคน เพีย เต็มเลยทุกคนยายวีบ่เอาไปเบิดดอกทุกคนเพราะว่าเอาไว้ให้มันอันนี้พร้อม เอาไว้ให้มันอันโป่งอีกพร้อมมันโป่งซุปีนะสะระแหน่ทุกคนเบิ่งเปีย งามคักงามแน่จ้ะพี่น้อง หืม พอแล้วจ้ะทุกคนยานตะมักตำแยตำมือทุกคนเพีย สงสัยก็จะเอามาทิ่มแล้วก็มันก็สิเกิดขึ้นประมาณนี้จ้ะทุกคนสะระแหน่สายพันธุ์นี้นะยายวีเห็นในห้างคนเยอรมันจ้ะนี่ นี่ ธงสะระแหน่ก็บ่ไกลนะธงสะระแหน่ป่าที่ยายวีไปเก็บทุกคนก็บ่ไกลจากนี่จ้ะไอ้โมเมนต์นะไม่ใช่ไอ้โมเมนต์ พอแล้วจ้ะทุกคนมันเป็น เห็นบ่มันจะเป็นต้นสะระแหน่ดำๆทุกคนแต่ว่ายายวีว่ามันมันกินคือผักอันอะไรนะกะเพราควายบ้านเราน่ะทุกคน สะระแหน่สายพันธุ์เนี้ย นี่จ้ะพอแล้วทุกคน กำบักใหญ่ยักษ์ เยอะแยะ เดี๋ยวยายวีจะขึ้นชื่อดัชอันอะไรนะ เขาเรียกอะไรนะทุกคนยายวีก็ลืมมันเป็นอันช็อกโกแลตเออช็อกโกแลตช็อกโกแลตอะไรสักอย่างนึงนี่แหละ พอแล้วจ้ะทุกคนเยอะแยะ นี่ ได้ก็ไปผัดเนาะทุกคนเนาะเอาไปผัดใส่นั่นใส่นี่จ้ะลองเบิ่งสิกินกับขนมเส้นมันสิรสชาติจั่งใดประมาณนั้นน่ะจ้ะทุกคน ลำอะไรนะพูดไป ลักษณะลำต้นก้านแหล่ๆทุกคน งามมากเลยนะทุกคนเนาะ
คนมา ล้างผักเห็นบ่มันหอมคือใบกะเพราควายมากเลยทุกคนเจวีสิลองซิมเบิ่งกินกับตำบักหุ่งเบิ่งเนาะ อืม มันก็เย็นๆนะทุกคน เย็นๆเหม็นเขียวๆจ้ะ อืม อืม เป็นเย็นๆกับมิ้นล่ะทุกคนมิ้นเนาะทุกคนเนาะแต่ว่า เดี๋ยวผีบ้านบ่คือสะระแหน่ทุกคนกินบ่สะระแหน่กับกินกะเพราควายน่ะทุกคน
ทุกคนมาจ้า เจวีได้ตำหัวคอลบี้ไข่ต้มแล้วก็ ปลาหมึกทอดจ้ะทุกคน มาซีมผักน้ำกันพี่น้อง หนึ่งข้าวเหนียวห่อนๆเลยจ้าทุกคน หนึ่งข้าวเหนียวในต่างแดนทุกคนใส่อะไรนะเนี่ย บักตาเปียจ้าบ่ให้มันติด ทุกคนหอมตำหุงขอจำน้ำตำหุงจะค้ำเนี่ยเด้อ หอมแซ่บทุกคน หอมปลาแดกเนาะปลาแดกกับบักนาวกับปีพร้อมพี่น้อง อืม ซิมสะระแหน่พี่น้อง มันก็สะระแหน่ทุกคนแต่ว่า อืม อืม กินมันแปลกๆทุกคน กินกะเพราควายแน่นอนยายหวีว่านะ ผู้ใดเคยเห็นก็ คอมเมนต์มาบอกกันได้เด้อทุกคนเด้อ แต่ว่ามันก็หอมคือมิ้นนะ หอมคือมิ้นทุกคนอืม อืม นี่ว่ากะเพราควายเหรอทุกคน เราเพราะขอโทษด้วยทุกคน กินมันจังสั่นแหมเพราะว่าบ้านเฮาเนาะ เพิ่นเอาไปผัดอืมใส่หนูอ่ะ แกงใส่หนูอ่อมใส่หนู มันแซ่บจ้ะ มันบ่ล่ะ เผ็ดมากพี่น้อง สตรอเบอรี่อยู่สวนพี่น้อง ลืมปาดปาปริก้า มากินนะ อืม แซ่บพี่น้องแซ่บ ปลาหมึกแห้งทอดแต่มื้อเช้าแล้วทุกคน ทอดแล้วขี่จักรยานไปหาเลาะกับกีฬาเลาะป่าเลาะเขา หาถ่ายคลิปทุกคน อืมนัวมากพี่น้องตำโคลาบีก็กรอบ ข้าวเหนียวร้อนๆแม่พี่น้องมันเข้ากันเนาะ อืมมันก็สะระแหน่ฮะ อยู่ป่าใกล้ๆอั่นสิได้ผีไปเก็บนะทุกคน มันเข้าเกินมันขู่เกิน เพิ่นบอกว่า Schoksden Minze ว่าซั่นเพิ่นว่าจั่งซี้แหมพี่น้อง ยายวีก็ว่าเกิดมาบ่เคยเห็นสะระแหน่ ช็อกโกแลตเดินบ่ซั่นเนาะ กินอยู่เด้อบ่แม่นบ่กินพี่น้อง ผักกะเพราควายคักทุกคน อืม มันต้องไปผัดจ้ะ เดี๋ยวสิลองเบิ่งพี่น้อง อืม อืมเผ็ดพี่น้อง ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ด้วยจ้ะเด้อขอบคุณหลายๆเขามารับชมพี่น้อง สวัสดีจ้า